สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยอากาศก็ยังเย็นเย็นคือเก่าพี่น้อง อยู่ห้านพี่น้องจ้า กับสามีคนหล่อที่สุดในโลก ไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบเดียวก็ว่าอีกแหละ
โอ้เดี๋ยวเขาก็ว่า
หล่อตายละว้าย ก็หล่อสำหรับซันน่ะ
เดี๋ยวเขาเจ้าก็หาย
ตอนนี้สั่งข้าวเปียกฮ้อนๆมาสดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลา10:30แล้ว หากก็ได้กินข้าวเช้า ตื่นสวย ตื่นสวยแล้วก็ ลงห่านก็เพื่อสิเปิดแล้วก็ประมาณ คันบ่สิกว่าครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเปิดห่านค่ะ อ่านบ่ ฮะ ฮะ
มาสิเมื่อแล้วเทนเจ้าขายเครื่อง พอได้กับบ่มือ
พอได้ไปกินสิ้นดาดฮ้อนๆมื้อแลงบ่ <laughs> ป้าเฮ้ย อันตาสิกินแซ่บได้อากาศแบบนี้จะว่าบ่
บ่
ฮ้อนๆฮะ เป็นยัง
เขาอยากให้อากาศหนาว
บ่
มันกินเนี่ยมันสั่นข้างแข็ง
เอออย่าว่าโอ้ยอยู่ในหันมันก็คือสิล้มอยู่เนาะ มาอะไร
มึงพูดตัวเองอะหัวตะกี้
บ่าวไก่ตะกี้พี่น้อง จะแม่น
อืม
ดาวเรืองไปเบิ่งดาวเรืองก็จนตกใจ ขนาดเนาะเจ้านี่เนาะ โพดโพได้เจ้านี่เด้ ข้าวเปียกมาแล้ว ข้าวเปียกร้อนๆเข้าเธอ
เนี่ย <laughs> ใช่
ไล่สดจะพอได้จึงมักไล่สดเนาะแต่แท้แล้วมีแววมาตะกี้เนาะเจ้านี่เนาะ พี่น้องเอ้ย
อยู่กรุงเทพพี่น้องนี่
ให้เมียเบิ่งตอนเพิ่นนั่นเป็นบ่าวเมียก็จนตกใจ ทุเรศแฮงอีหลี
สี่ 5 ปีที่แล้วนะ
บ่เฮ้ยคือทุเรศแฮงเด้อเฮ้ย
อืม
เอ้ยเจ้านี่
แน่หนาข่อยที่เต็มเลย
เนาะ เป็นน้ำเจ้าเฮ็ดแขวน้ำ กับเป็นน้ำจอยน้ำหั่นแหละ ตั้งแต่เอาเมียมานี่จอยหากไผก็จอยแล้วบ่เห็นแต่เจ้าได้เฮ้ยผู้อื่นก็คือกัน ไปมาเต็มสุดเลยมันโอ้ยคือกับเพื่อแท้เพื่อว่านะ เห็นหมดเลย
อะไรคลิปคนแล้วหรอมั้ง
กินข้าวเปียกน้ำกันได้พี่น้องจ้า มันจะปรุงแบบเมื่อวานให้จะกิน
ไก่ก็ลงคลิปบ้านกับติดแดงพี่น้องก็เริ่มไปลงเนาะก็เลย หนึ่งก่อนก็ติดไก่ก็เลยหลบถิ่มพี่น้อง
มักติดแดงติดเหลืองเนี่ยจะเป็นอะไรนะ
ไก่ ระยะมันมีปัญหามานำลังเนาะไก่ก็เลยขานแก่นะพี่น้องที่ขานตามแก่
โอ้ ไปกินข้าวเปียกหั่นไม่เข้าดีกว่า เธอเนาะ กินเลยพอมันแล้ว น้ำก็บ่อยากฮ้อน กินพอมันแล้วเศร้า อ่ะกิน มากินข้าวเช้าพี่น้อง10 โมงครึ่งนะ
11 โมงอะ
ประมาณ11 โมงเลย ตื่นสวยมื้อนี้ เนาะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวไปไม่ได้พี่น้องสิไหมครับ บ่คือคนทำงานในออฟฟิศหรือว่าโรงงานเนาะพี่น้อง
เรื่องถ้าเลิกงานก็กินโลดเพราะว่าว่างกันตอนช่วงเที่ยงเด้ เฮาเนี่ย ว่างงั้นเลยก็จึงกิน
การโฆษณาคลิปก่อนพี่น้อง ไปลงคลิปอันอ้ายเพิ่น ในตลาดเนาะ เพิ่นปิดห้างพี่น้องเอ้ยเพิ่นหนีเพิ่นเศร้าแล้ว
เพิ่นเซาขายเครื่องพี่น้อง
เก็บของมาเบิดในห้างบ่เหลือหยังไงพี่น้อง
ไม่ได้เด้มันเถอะก็นางมันเหมือนยังบ่ได้เงินพวกกี่ไผอยู่ได้เนาะ
แม่น บางคนก็ว่า ขายเครื่องแบบนี้สิมีเงินมีทองพี่น้องบ่แม่นพี่น้องมันก็บ่เสมอไปเนาะ ยามได้ก็ได้มันขึ้นกับดวงพี่น้องนี่ ก็บ่ได้ประมาทของไผดอกเนาะพี่น้องบ่ได้ดูถูกไผเด้อพี่น้องเด้อส่วนเจ้าของนี่ก็สิเอาตัวบ่รอดคือกันแหละ ไก่กับดาวเรืองนี่พอจะได้ บรรเทาชีวิตตัวเองไปซุมื้อซุมื้อนี้นะ
กินมั้ย
บางคนคิดว่าเรารวยบางคนคิดว่าเรามีเงินเออเขาเจ้าคิดแบบนั้นก็ดีเนาะ เราก็สิดีอยู่แบบ สายตาคนอื่นนะเราก็บ่ได้หลอกไผได้ดอก แต่เรานั้นบ่ได้หลอกตัวเองเนาะ
จะว่าได้เขาก็บ่เชื่อหรอก
บ่เชื่อก็แล้วแต่
ไม่มีใครเชื่อหรอกเลย อ้าวสิ
บอกให้ฟังเนาะ
เขาเลยเขาไล่ เขากิน เขาไปนั่ง
บ่ให้เมื่อนี่หม
ที่เมื่อยยังเอ้ยขันเจ้าอยากอยู่พักนอนพักผ่อนนะ
เมื่อหาลูกเนาะ
เราไปเรามามันใช่ แม่เป็นไง
อีนางก็บ่อยู่นะ อีนางบ่อยู่
ไปใส่
อีนางไปขึ้นเฮือนไปอยู่เฮือนใหม่
ไปแล้วเขามา
เฮ้อ แล้วเขาขำบันหิน
แล้วอีแม่แต่ว่าแม่ก็อยู่ หนูพักเครื่องซ้อน มาบ่ายไปเอาเครื่อง ที่ คุมให้เพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย ลืมเอาไข่จีลงมาใส่นมเลย ไข่จีไม่น่ามากินในบ้าน จะไปอีพ่อก่อนนะ
อ๋อ อยู่ไผล่ะ มึงบ่เอาหลานน่ะ มึงเอาหลานบ่ โอ้เอาหลานก็เป็นอีก เก่งแท้
อ๋อต้องเฮ็ดเฉนหมดทุกคนอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เป็น
เอาแม็กเอาหลานเนาะ รับ
นอน
มา ขี้ไล่เอ้ย อึง เอ้ย เอ้ยลูก
จะคือผู้ใดนะบ่
กินหอดจะเด้หลาย เผื่อกินหอดจนน้ำตาไหลเผื่อกินหอดจัง
พี่น้องก็อดเอา เผาแล้วก็ยังป้อนกันอยู่พี่น้อง
อยากอยู่นำกับ อยู่นำกับบ่ได้อยู่
ได้อีหยังเนาะ ส่งเสือบ่
กินข้าวแล้วน่ะ กินข้าวยังอยู่หั่น
ได้หยังเนาะ
แซ่บบ่ ไอ้กินข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น
เอออีแม่เราว่าบุญบ้านนะมื้อใดก็ได้ยินแล้วว่า กับมันแม่เฒ่าเอาเต้เด้อ
โอ้
เดือนใด
เดือน 1 ถามวันที่เท่าไหร่บุ ปี 2023
โอ้ย เกือบตาย จะมา โอ้ย
โอ้ย สั่งเลยหมา
ใส่ละ
ก้นมา
ขอแหนกระดูกก่อนพี่น้องเอ้ย
โอเคล่ะ ส่ำนี้นะซะ เอาร้านซะ คิงเลย บ๊ายบาย แค่นี้แหละ
ลามไปหมดทุกคนเนาะ ใส่ละจ้ะเนี่ย ไผยังบ่เมื่อยมา ไผเมื่อยแล้วไป
เฮ้ย ลงสตอรี่ตลอดพี่น้องครับ หาเตียงครับ หล่อเลยเนี่ย
ใส่โทษ บ่ต้องงอรู้จักความแล้ว ติดแม่สิหายนำพ่อนำแม่ได้ คันเราสิหาย บางคนน่ะ แต่อันนี้บ่ได้อยู่นำเฮาแต่น้อยเด้ อยู่นำย่า เอาเด็กน้อยก็บ่แม่นของง่ายได้ เมื่อยได้ ถ้าใครแต่อยู่พุ่นหลายคน ให้อีแม่มาเอาอีก อยู่พี้อีแม่ก็บ่คุ้มคือเก่าอีแม่น่ะ อยู่พุ่นมันหลายคนเด้
มา
กินข้าวกับข้าวเปียกเลย เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขคนเด้อ บ๊ายบาย